ไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวดูใบมีดหน่อยนะครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมไหมนะครับ ครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ดูบาดแผลนะครับ การกินเนื้อไม้นะครับ ครับ เพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้มีมีดมานำเสนอนะครับ เป็นมีดปอก PVC นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ สามารถใช้งานหนักได้นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับ 2 รอบนะครับ สวยงามนะครับ เป็นโชว์ผิวดำนะครับ ผิงไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 12 ถึง 12.5 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.8 ถึง 2 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 3 ถึง 4 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ สามารถใช้งานหนักได้นะครับ ครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราจะมีคลิปทดสอบให้ดูด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ตัวมีดปลายแหลมปอก PVC เหล็กแหนบแท้ของเรานะครับ ครับ เดี๋ยวลองทดสอบได้เลยนะครับ ไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวดูใบมีดหน่อยนะครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมไหมนะครับ ครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ดูบาดแผลนะครับ การกินเนื้อไม้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ